มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี คัดเลือกครูที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อการศึกษา เพื่อรับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 รางวัลแห่งเกียรติยศของความเป็นครู และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของวงการศึกษาไทย จังหวัดมุกดาหารขอเชิญร่วมค้นหาครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 โดยการเสนอชื่อครู ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา ขอเชิญร่วมสรรหาต้นแบบของครูคุณภาพ ผู้สร้างคนคุณภาพ สรรหาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษา สุดยอดครูดีผู้สร้างฐานและทุนชีวิตให้กับลูกศิษย์ ครูผู้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ และคุณภาพชีวิตของลูกศิษย์ให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ครูผู้ปฏิบัติต่อลูกศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิตความเป็นครู ครูผู้ทุ่มเทและเสียสละให้กับงานครูมากกว่าการเป็นครูผู้สอน โดยไม่ย่อท้อต่อข้อจำกัดและความยากลำบาก และครูผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนครู รวมทั้งอุทิศตนสร้างคุณูปการต่อวงการศึกษาตลอดมา ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูที่แท้จริง ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในวงกว้าง จังหวัดมุกดาหารขอเชิญร่วมเสนอชื่อครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ได้ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ในนาม สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์กรนิติบุคคลที่มีภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ ศิษย์เก่าอายุ 25 ปีขึ้นไป กลุ่มคณาจารย์ และองค์กรภาครัฐและเอกชน ร่วมเสนอชื่อครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา เพื่อพิจารณาคัดเลือกระดับจังหวัดได้ ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 ตุลาคมนี้ และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดมุกดาหาร โทร 095 963 5598
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี